บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เมตตาใหญ่ เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวะเนอนาคปิณฑิกัน สะ อาราเมอัตถโขภควาภิกขุ อามันเตสิภิกข ภิกขโวติ ภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอต ทวะ โมจะเมตตายะภิกขเวเตโชวิมุตติยา เอเสวิตายะภา วิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะเอกาทสานิสังสา ปริกังคากตะมี เอกาทัสสะสุสุขังสุปฏิ สุขังปะ หิภุ ยัมปิปะ นะปาปะกังสุ จุปินัง ปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะอัคคิวาวิสังวา สัทธังวากมติ ปุวะพังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปปสีสติ อะ สัมพุโนกะลังกะโรติ อุตตะลิงอัปปะหิวัจจโตภุมมะ โลกูปะโคโหติ เมตตายะภิกขเว เตโจวิมุตติยา เอสาวิตายะภิก ภาวิตายะ พหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะ สุสมารัฏฐายะอิเม เอกาทัสสานิสังสาปนิกังตาอิทธิอาโนทิโสภะนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโส ภะนาเมตตาเตโจวิมุตติอัฏฐาทิตาพหนาเมตตาเตโชวิมุตติกติหากาเลหิ อโนทิโสภหนาเมตตาเตโจวิมุตติกตาติหาระเหหิโอทิโสภนาเมตตา เจโตวิมุตติกาลีหากาเลหิทิสาภะ ละนาเมตตาเตโชวิมุตติปัญจ หากาเลหิ อนุ ทิโส พหนาเมตตาเตโชวิมุตติ สัทธาหากาเล กาเลหิโอทิโสภะนาเมตตาเตโชวิมุตติทัสสัทธากายาเหหิทิสาภะนาเมตตาเตโชวิมุตติกะระเมหิ กันจหากาเลหิ อนุทิโสภะนาเมตตาเตโชวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอปชัญญาอนิคาสุ อนิคา ปริรันจันตุสัพเพ สัพเพปันนาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพบุคลาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุอัตตภาวปริยาปัญญาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ อิเมปัญจหากาเลหิอโนทิโท ทิโทภนะนา เมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิสัต ตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเตโชวิมุตติสัพพาอะ อิท ธิโยอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานัง ปริหารันตุ เม สัพเพปุริสาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอนะนิสยาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเทวะอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพ วินิปาติกาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ อิเมหิต ตะหากาเลหิ โอทิโสภนะนาเมตตาเตโชวิมุตติกัตตะเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภนะนาเมตตาเตโชวิมุตติสัพเพบุระทิมายะทิสายะอัฏฐาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจ ถิมายะทิสายะสัทธาเวลาอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอัฏฐาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัฏฐาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุระทิยะทิมายะอนุทิสายะอัฏฐาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัญชิมายะทิสอนุทิสายะอัฏฐาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตราอนุทิสายะอัฏฐาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณาอนุทิสายะอนันต สัตตาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะสัทธาอเวราอปชัญญาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัทธาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิยายะทิสายะ ปานาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัญชิมายะทิสายะปานาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุต รายะทิสายะปานาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปานาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุระติมายะทิ อนุทิสายะปานาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิอนุทิสายะปานาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะอธิ สายะปานาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริยามะเยติสายะปานาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุระติมายะทิสายะภูตาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุระทิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณาอนุทิสายะภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุระนิ ริยามาทิสายะภูตาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุระถิมายะ ทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปันตา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปัญญา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปัญญา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณาทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปัญญา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตติมายะ อนุทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปัญญา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปัญญา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปัญญา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อัตต ภาวะปะริยาปัญญา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหทิมายะ อทิสายะ อัตตภาวะปะริยาปัญญา อเวรา อปัญญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุระ ปุอุปริยามาทิสายะ อัตตภาวะปะริปัญญา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุระถิมายะทิสายะ อัตถะ อัตถิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพพะปัจฉิมายะทิสายะ อิทธิ อิทธิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพพะอุตตรายะทิสายะ อัต อิทธิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพพะทักขิณายะทิสายะ อัตถิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพพะ ปุรัตถิ มายะ อนุ ทิสายะ อิทธิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพพะปัจฉิมาอนุทิอธิยาสาม อิทธิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพพะอุตตรายะ อนุทิสายะ อิทธิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพพะทักขิณาอนุทิยาสะ อิทธิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพพะเหทิมายะทิสายะ อิทธิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพพะอุปริยามายะทิสายะ อิทธิโย อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสา อเวรา อัปปัชญา อนีฆา สุขีตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะบุริสาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินาทิสายะบุริสาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพบุ ระทิมายะอนุทิสายะปุ ริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมาอนุทิสายะปุริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินาอนุทิสายะปุริสาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริยายะทิสายะบุริสาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุระทิมายะทิสายะอะระ อริยะอเวลาปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมาทิสายะ อริยาอเวอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพบุระทิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินาอนุ <coughs> อนุทิสายะ อริยาเทอเวลาอปัจจยานิคาสุขิตานังปริหารันตุสัพเพเหติทิมายะ ยะทิสายะอริยาอเวลาอปัจจยานิคาสุขิตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริยามะยะทิสายะ อริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขิตานังปริหารันตุสัพเพปุระทิมายะทิสายะอนะริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขิตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนะริยาอเวลาอปัจจยานิคาสุขิตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรา <coughs> อุตตรายะทิสายะอนะริยาอเวลาอปัจจยานิคาสุขิตานังปริหารันตุสัพเพทักขินาทิสายะอ นะริยาเออเวลาอปัจจยานิคาสุขิตานังปริหารันตุ สัพเพปุระทิมายะอนุทิสายะอนะริยาอเวลาอปัจจยานิคาสุขิตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนะริยาอเวลาอปัจจยานิคาสุขิตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนะริยาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินาอนุ อนุทิสายะอ นะริยาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะอนะริยาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายะทิสายะอนะริยาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุระทิมายะทิสายะอเวราอปชัญญาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอเวราอปชัญญาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุระทิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิยะทิสายะเทวาอเวราอปชัญญาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติทิมายะทิสายะเทวาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนุสาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนุสาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอนุสาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนุ สาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนุ อมนุสาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมาอนุทิสายะอนุทิสาอเวราปชา สุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะ มนุสสาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอปชัญญานิ สุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอะ มนุสสาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุ อุปริมายะทิสายะอนุสสาอเวราอปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพ <coughs> บุรัตถิมายะทิสายะ วินิปาติกาอเวราปชัญญาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปา ติกาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณา ยะทิสายะวินิปาติกาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรักขิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราปชัญญานิคา นิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายอนุยะทิสายะวนิปาติกาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณาอนุ ยะทิสายะวาติกาอเวราปชัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพหิ ทิมายะทิสายะวินิปากา อเวรา อัป อนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุ อุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปชาอิ อนิคาสุขีตานังปริหารันตุ อิเมหิ ทัสสะทัสสหากาเลหิ ทิสาพหานาเมตตาเตโตวิมุตติสัพเพสัง สัตตานังปีนะคัง วเชตวา อปีพ นายะอุปคาตัง วัชเชตวา อนุ ปาคาเตนะสันตาปัง วัชเชตวาอสันตาเปนะ ปะ ริยาตานัง วัชเชตวาอปปริยา ทาเนวะ วิเหสังวัชเชตวา อวิเหส สายะสัพ เพสัตตาอเวริโนโหตุ มา เวริโน สุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหตุมา ทักทุก ขิปัตตาติอิ เมหิ อันทหากาเลหิสัพพา สัพเพสัตตา เมตตายาหิเมตตา ตัง ธัมมังเจตยะตีติเตโตสัพพะ พยาปาปะนะริ ขานิโนมุจจิตีติวิมุตติเมตตาจะ เจโตวิมุตติ จาติเมตตาเตโตวิมุตติเมตตา พรหมวิหารภาวนา นิ ทิตา บทที่สิบเก้า เทวตา อุยโชชนาคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ชยัมปัตตาจะนิพพายะ โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เหตาววตาจะ หิเหหิ สัมภะตังปุญญสัมปทัง สัพเพเท วานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานัง ทนันตุสัทธานยะสีลังรักขันตุสัพพทา ภวนาภิ รตาโหนตุ จะชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจจากาลัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัน พันธามิสัพพโส สัพพา สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจ เจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาตัจจา เจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะพลังพันธามิสัพพโส ด้วยเดชอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและมนต์และคาถาเหล่านี้ขอความสุข สวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอำนวย อนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายและหมดธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว โปรดจงอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตา ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่ง พระปรินิพและจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ